<laughs> ลากแล้วค่ะ <laughs> <laughs> โชว์หลือเกินค่ะว้า <laughs> ว <Why! laughs> พี่จอยกันแล้วค่ะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับเนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออซกเออจอยสวัสดีครับ <c ười> สวัสดีครับแ <c ười> วคอัดคโทา อีกผู้สาวเมียเป็นลูกโอเคฟังนุ่นดอกไม้บานแล้วค่ะทุกคนตกม่วงๆนั้นชื่ออะไรไม่รู้แม่ก็ไม่รู้หนึ่งสาวกับหนึ่งนุ่มกระโดดทำคลินอยู่ค่ะส่วนสองสาวก็ไล่จับไก่อยู่ค่ะมีลมด้วยเลยเย็นๆค่ะอันนี้ได้ทำอะไรลูกส่งอะไรคะอ่ะกระโดดแล้กระโดดแล้วค่ะโอ้ยอีโอ้ยอี Ah, on sait que c'est Hé Voilà Oui, non. C'est quoi? le pomme, Pardon. Le pomme ou le prunois Non, c'est le pomme. C'est le même que c'était en premier, ouais. Ah le même, plus Non. Ah. Vous qui avez blanqué, sinon non. C'est Non, c'est Ah, il est reparti là Il est reparti là, là ouais. Oh, c'est pas mal ça. C'est ouais. pas mal, ouais. <laughs> ล้วต้นลูกมันก็ออกมาค่ะทุกคนคือไม่ต้องปลูกเลยต้นอแอปเปิลน,นะคะเดี๋ยวหน้าร้อนเราก็จะมาเก็บแอปเปิลกันนะคะทุกคนกลัวเหยียบขี้ไก่เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยทุกคนดูความสวยของวันนะคะอันนี้เป็นต้นแอปริคอร์ดนะคะนี่ก็ เริ่มจะมีดอกแล้วแอปเิคอรเนี่ยมันจะดอกก่อนเพื่อนค่ะจากนั้นก็เป็นเชอร์รี่แล้วก็แอปเปลิลนะคะแอปเปลิลกับลูกแพร์มาทีหลังนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นแอปเิคอรคือเขาเริ่มบานแล้วค่ะยังยังไม่เยอะเท่าไหรค่ค่ะแต่ก็เริ่มบานแล้วเนาะเนี่ย oh. เหมือนไก่แจ้เลยค่ะ น่าจะไก่แจ้แหละไก่ไก่ไก,ไก่ตัวผู้เนี่ยค่ะบ้านแม่เรียกไก่แจ่ค่ะที่มันเป็นพันุ์เล็กๆอ่ะลาเต้แอริสก็มากิเซลมาโกปินหัวแบบตลกมากเลยค่ะไก่ตัวผู้ <laughs> <laughs> มันเห <laughs> มือนเหมือนเอ่อทรงพังอะคะ่ะใช่ไหมที่มันเป็นหัวตั้งๆอะค่ะเขาคนละพันกันนะคะทุกคนสลับพี่สลับน้องกันเหมือนเดิมะคะ่ะ ใส่รองเท้าด้วยลูกดูไม่สบายโอเคลู<ด>ลุงกำลังสอนพี่มาออกกำลังกายพี่มาทำผิดวิธีพี่กลัวจะกลัวจะลงผิดท่าค่ะเอ็มมานี่ต้องมามาเรียนออกกำลังกายกับลุงค่ะเพราะว่า Non. Ça, supporte, ça peut, ça, il On voit les bancs que tu utilises le plus souvent. Papa. Quoi Elle est trop petite pour faire ça. Tu vas faire le passant, balancement. Hein? Ce c'est balance, plus dur. Hein? Ouais. <coughs> le côté, t'arrives à faire. Vas-y, t'as pas à faire là น้องจอยนี่เร o ยนยิมน e s ติะทุกคนต้องไปทุก e ิ e กท t นน้ังอกาท้งเด็กท้งผู้ใหญ่แล้วค่ะตอนนี้ลูนอละัใ่า Oui! Hein? sans l'aide des jambes là-bas. Mais <laughs> oh <laughs> oh, jambes. Oh, là jambes! Ouais, parce que là, t'as sauté. Yes. là voilà. Voilà, c'est ça. Ouais! Parti. Oula! Oh! Moi, ouais, j'arrive à faire! Il y a de T'as hein, pas, pas de matelas là dessous, hein? oula ooh c'est très fort très fort ma moi moi j'aime pas non c'est plus difficile quand tu passes et mais l'on va en danger là, loupe ouais mira la on va en danger il a réussi à faire là. à la barre ici bah, ton frère il arrive partout alors il arrive partout <laughs> oh oh, oh. <laughs> ไหนทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะเนี่ยเขากำลังฮิต uh, กันที่ไทยอ่ะอัญญาอัญญาทำให้หมามาดูหน่อยแน่ทำยังไงคะมามาหมามาเอาใหญ่ด้วยหมามาเอาใหญ่หมามาไม่เอาหมามาเล่นไม่ได้หมามาเล่นไม่เป็นอัญญาดัเล่นเป็นไหมคะระวังด้วยนะคะหมามาหมาาเอาใหญ่เอาใหญ่โอเคให้ป้าป๊าให้ป๊าสอนหนะคะจะป๊าสอน มาดมาดมาดโอ้โหหูตึงค่ะ she ชีว play t h i สโอ้โหเก่งขนาดเล่นสองอันเลยเหรอมันไม่ได้เล่นอย่างนั้นอันยาค่ะ ในไทยแลนด์อะส์แครซี่ about this now about the skate โวครซี่อะอวิชันเนีโอ้โหากแตกเราโฟร์เดอะบิ๊กดิไม่ใช่ของคนโตค่ะมันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะเท่าไหร่ไอตู้บนอะเยอะไอไอเนี่ยว่ซียูดูดิสไอเนี่ยว่ซียูดูดิสตัวนี้ไปส์กั

ลดไม่นม่ไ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 ม่เลยเล่นมไม่ไ่อยไม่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 แตกไม่ไม่ไมแไม่ไม่ัม่ไม่่่ไม่่่ อยาดาเลนไม่เป็นลูกเนอยาดาจัโอ้โปรเฟชันอลอโปรเฟชันอละ้บอตว่ลม่ไอ้่อหันฉกีงีวาจะต้องไปซื้อโรลเลอร์มาหัดกับพี่จอยแล้วเนี่ยอันยาอยากเล่นเหรอคะ เดี๋ยวให้ป้าปปไปซืบให้เออเดี๋ยวตัวน่ะค่อยไปหาซื้ออันเล็กค่ะมันจะชนกันลูกไปคนละที

Allez, vas Tu vas où Tout là-bas, le, le... Le guidon, là. C'est ça qui te guide, où tu vas, Emma. Ah Mais va là-bas, là, maintenant. mathieu mathieu Quoi Je me souviens plus qu'est-ce que je veux dire. Allez, pédale It's it. Easy, to learn. Easy to learn. No. The footy no, the foot is Have to be like this. <laughs <laughs> For me, too small. MM no, more. You see my foot? La. Il me, like this, il me, comme, ça, il me ah. comme ça. Attends. Voilà. Comment, tourner, ça <laughs> pour, pour comme ça. voilà ah Alors, easy tout à hein on me, hein Oh. C'est bon là, t'as pas aimé, Mais t'arrives pas hein? C'est trop... C'est dur, hein T'arrives à rester stable une minute Oui. Regarde. Comme ça. ça faire comme si tu courais.

Tu dois te pencher en arrière pour que ça prenne, mais c'est un peu dangereux. อยากให้พี่จอยพยุงค่ะพี่จอยก็มัวดูแลเจ้าเอ็มมา่าอัญญาดาก็จะเอาพี่จอยพี่จอยแยกล่างไม่ได้แล้วค่ะอรนะอยเให้พี่น้องเขาดูแลกันเองค่ะเดี๋ยวแม่ก็จะไปธนาคารต่อกันค่ะ เอลูเมลแคตเกตอะเอลูเมลเป็นไวอยู่ค่ะแต่ว่ายังยังไม่กล้าวิ่งเท่าไหร่จ้าหนอนก็เดินเป็นเป็ดเลยค่ะอันย่าได้ ว oui. ิ okay? Okay. ่งมาชิคคิ๊กไปโอ้ถ่ายมาเล่นเป็นมาจะกับป๊าจะซื้อให้1คู่ไว้มาเล่นกับพี่จอยที่นี่โอเคโอ๊ยโอเพเนสอยู่ดับเบิ้ลไม่ไรอะคำสาปเตะไอ้เจ๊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  อร่อยฮะออกมาอัด้มาเด้นเล่นกับพี่จอยมาไม่ดูชอัด้วม่อัดด้วโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ก็จะไปทนาคารกับพ่อมาต่อค่ะเดี๋ยวข้ามาเจอเด็กๆพรุ่งนี้เนาะกลับมาคืนค่ะพ่อมาลืมโทรศัพท์และเนี่ยค่ะดูน้องจอยเข้าไปหาอะไรมา มาลากก็จะอันยานตลกมากเลยค่ะ <laughs> เอ็บ้าเอบา้อบาพี่จอยจะลากแล้วตอนนี้ <laughs> อ๋น้องก็เล่นไม่เป็นพี่ก็ห่วงค่ะ <c oughs> ก็เลยเอาอันนี้มาลาก <laughs> ลากและะ <laughs> <อ>้วค <laughs> ่ะยังไม่หยุดเล่นอีก โชว์แล้วเกินค่ะว้าวอุ้ยสะดุดต้อยเนี่ยค่ะแม่ไม่เห็นกับหัวทิมค่ะเอ้ยไปธนาคารเนี่ยฮับตุโกแบงมาดไปแล้วป่ะอัพอาชือกมาละ

โอเคโอเคนังบอกให้แม่พาไปซื้อมาเล่นบ้านพิจอยไปซื้อมาไว้เล่นบ้านพี่จอยว่าอย่างนั้น <c oughs> ตอนนี้แม่เขาอยู่ในเมืองนะคะในมุนซยงเ <c oughs> ย็นหูคะ่ะไม่ได้เอาหมวกมาด,ด้วย <c oughs> ตรงนู้นนะซากุระเริ่มบานแล้วคะ่ะแม่คิดว่าน่าจะเป็นต้นซากุระแล้วคะ่ะ <c oughs> เดี๋ยวแม่จะพาไปดูสักแป๊บหนึ่ง <c oughs> เดี๋ยวตอนนี้ไปทําธุระที่ธนาคารกันคะ่ะตรงนี้จะเป็นลานแบบ ลานกลางกลางเมืองค่ะลานตรงนี้ถ้าเกิดหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีโควิดเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพวกมีพวกคอนเสิร์ตมีพวกอะไรสวนสนุกเคยมาตั้งเงี้ยค่ะมินนี่วิม่มินนี่ <laughs> มินนี่คอนเสิร์ตค่ะแต่มินร์นาวาัดเหรอวันหยุดในเมืองก็จะเงียบเลยค่ะดูค่ะทุกคนถนนโล่งมากทำธุรกรรมผ่าน ATM ออะค่ะสะดวกมาก ถึงแบงก์จะไม่เปิดแต่ว่าเราก็ฝากถอนได้ง่ายมากเลยค่ะทุกคนช่วยดูหน่อยนะคะว่ามันคือต้นซากุระหรือเปล่าแม้ว่ามันเหมือนมากเลยอะทุกคนดูค่ะตรงเนี้จะบานก่อนเคลื่อนเลยค่ะ ก่อนนี้กิ่งจะเตี้ยกว่าน,นี้อันนี้เขาเริ่มแบบสูงอะค่ะสวยมากเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะไม่เหมือนกันอันนี้ดอกจะเล็กกว่าพอมันบอกไม่มีลูกๆเราไปกินข้าวร้านอาหารกันเถอะร้านไม่เปิดสักร้านเลยค่ะหาโอกาสแบบไปกินร้านอาหารยากมากแต่มีลูกค่ะเด็กๆเขาไม่ค่อยชอบนั่งอยู่กับที่นะคะในเมืองอย่างนี้ร้านก็จะแบบโตติดกันอะไรเงี้ยแม่ก็แบบไม่อยากรบกวนคนอื่นเงี้ยค่ะ ถ้าจะไปก็จะไปร้านบนเขาอะไรเงี้ยที่แบบรู้จักกันไม่ยอมเปิดค่ะ <Stay here. S 1> You n o w open for me โอเคค่ะทุกคนทุระก็เสร็จแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวไปสก,กีกันต่อพรุ่งนี้เนาะถ้าอย่างไรคลิปนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเดิมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ